ครับหลังจากที่ได้มะนาวลูกเท่ามะพร้าวจากเจ๊ภัทรภาเคนโมงมาแล้ว ในคลิปก่อนหน้านี้ วันนี้จะผ่าและชิมดูว่ารสชาติจะเป็นยังไงครับ ผ่าออกมาแล้วนะ โอ้กลิ่นก็คล้ายๆส้มโอ แต่ไม่เหมือนสักเท่าไหร่ นี่นะฮะหน้าตา ของ ผลมะนาวนะฮะที่เม็ดที่ลูกเท่ามะพร้าว จะมาชิมดูฮะว่ารสชาติเขาจะเป็นยังไง จะใส่ตำมะละกอได้ไหม ดูครับ หลับแทบ ไม่อยากลืมตาเลย เปรี้ยวไม่เปรี้ยว ดูที่หน้าตาก็พอครับ